นะคะ อ่ะเปลี่ยนก่อนอันนี้มันกองเก่าใช่ไหมก่อนยังไม่บอกพศ ได้ไพ่ไม่ดีด้วยอ่ะถือว่าเป็นความโชคดีของคุณนะคะชาวปีเถาะเนาะคุณที่เกิดพศ สองห้าสี่สองนะคะกระต่ายกระโดดออกจากป่าอายุยี่สิบห้าย่างยี่สิบหกจ้ะประตูงานไปยังไงประตูงานยังไม่เปิดนะ ถ้าจะออกจากงานคิดให้ดีถ้าจะลงทุนอะไรคิดให้ดีกอดงานกอดเงินกอดสถานภาพที่เป็นอยู่ให้ดีเอาไว้ก่อนบางคนจะมีปัญหาเกี่ยวกับท้องท้องผูกท้องเดินช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม อึดอัดขัดใจนิดนึงนะถ้ามีปัญหาเรื่องงานก็ใจเย็นๆประตูเงินเปิดจ้ะนะคะคิดว่าจะเดินทางไหมจะได้เดินทางคิดว่าจะไปคุยเรื่องเงินจะไปคุยเรื่องงานไหมจะไปดีหรือเปล่าจะส่งผลดีไหมลองไปคุยดูก่อนไม่เสียหายอะไรนะคะประตูรักก็เปิดนะจ๊ะสัปดาห์นี้ถือว่าดี อืมไพ่รวมกันแล้วรวมไปเลยเนาะสัปดาห์นี้ถือว่าดีนะ มีดวงที่หลายๆคนจะไปหาพ่อแม่ครูอาจารย์ไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ไปหาคนช่วยเหลือแต่ถ้าคนมีครอบครัวอยู่แล้วบางทีคุณจะอึดอัดใจเพราะปัญหาของคนในครอบครัว นะคะอาจจะมาจากญาติพี่น้องฝั่งใดฝั่งหนึ่งของแฟนก็ได้ถ้าคุณมีแฟนนะคะโสดในนี้มันบอกว่าคุณก็หวงความโสดแต่อดไม่ได้ที่จะไปเดทไปเจอหรือคุยกับใครสักคนที่ทักเข้ามา ก็เลือกดูในเรื่องของความรักให้ดีคนมีคู่อยู่แล้วรักกันให้มากคนค้าขายสัปดาห์นี้รวมๆถือว่ายังค้าขายดีนะบางคนเก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำแต่บางคนหายมาก็หามาก็จ่ายไปติดขัดมีปัญหาเรื่องเงินมีมีคนช่วยรวมไปถึงเรื่องงานด้วยเช่นเดียวกันการลงทุนอะไรเสี่ยงๆที่ต้องกู้มาลงทุนยังไม่เหมาะนะเออกอดเงินเอาไว้ใครกำลังจะเก็บเงินซื้อรถซื้อบ้านซื้อของให้ตัวเองเนี่ยในนี้มันมันจะได้ตามนั้นนะแต่มันจำจำเป็นที่จะต้องซื้อหรือยังต้องคิดให้ดีนะคะดีแทบจะทุกวันเลยนะมันอื่นๆช่วงต้นสัปดาห์นิดหน่อยเนาะเออนะคะอ่ามาต่อนะคะพอเถาะไม่เถาะคุณที่เกิดพศสองห้าสามศูนย์อายุสามสิบเจ็ดย่างสามสิบแปดกระต่ายหมายจันทร์คิดจะทำอะไรกำลังมองหาเรื่องของการท่องเที่ยวพักผ่อนเดินทางหาของกินหาของใช้หาของเที่ยวหากิ๊กหาแฟนหรือส่องอะไรใครอยู่นะคะต้นสัปดาห์ดีเดินทางได้เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลไปเกาะไปที่ใกล้น้ำได้หมดเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ประตูเงินเปิดไหมก็เปิดสัปดาห์นี้ส่องไปส่องมาจะเจอเรื่องไม่ดีข่าวไม่ดีคนที่ทำให้หงุดหงิดอารมณ์เสียนะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังเรื่องข่าวสารระวังเรื่องที่บอกไม่หมดนะคะเนาะเออก็ต้องระวังนิดนึง กลางสัปดาห์นี้แหละประตูรักก็เปิดโอ้สัปดาห์นี้ เหมือนจะมีเรื่องไม่ดีเหมือนจะมีเรื่องไม่แฮปปี้แต่สุดท้ายแล้วในดวงบอกเอาไว้เลยว่าช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ดี แฮปปี้ ทำงานไปเรื่อยๆอืดๆเฉยๆนะคนทำงานเกี่ยวกับ ของสวยของงามของกินของผู้หญิงเกษตรกรเกษตรกรรมสัปดาห์นี้ดีนะ เหมือนจะไม่โอเคแต่มันก็โอเคแหละ รวมๆแล้วถือว่าดีนะคะ ถ้าใครเป็นพ่อบ้านแม่บ้านชีวิตก็ happy chill ดีมีความสุขคิดอยากจะหาอะไรทำก็ยังทำได้ไม่เต็มที่เป็น feel แบบเออมีคน support อยู่หรือมันยังไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินอ่ะมันก็มันก็เลยไม่เดือดร้อนไม่รีบ แต่ถ้าตั้งใจทำอะไรที่กำลังคิดจะทำอยู่ได้เนี่ยจะดีนะนะคะเนาะเอ่อความรักยังดีอยู่แต่คุณก็อย่าไปกดดันอย่าจิกตามแฟนมากเกินไปยกเว้นใครมีปัญหาเรื่องรักซ้อนมันก็จะไม่เข้าใจกันหรือต้องเคลียร์กันแต่มันก็อาจจะยังไม่ได้รุนแรงอะไรอย่าใช้อารมณ์นะคะความรักของคนโสดจริงๆคุณมีโอกาสที่จะพบรักนะแต่ในดวงมันบอกว่าจริงๆถ้ามีครอบครัวแล้วอยู่กับแม่อยู่กับใครจริงๆถ้าไม่ได้รีบร้อนในเรื่องของความรักมันก็มีความสุขดีอยู่แล้วนะคะยอดค้าขายสัปดาห์นี้จะอืดๆนิดนึงเพราะฉะนั้นขยันตั้งแต่ต้นสัปดาห์ ผู้หญิงคนหนึ่งจะช่วยเหลือนัดรับเงินจะยังไม่ได้รับ เออใครบอกว่าจะเอาเงินมาให้จะมาเซ็นสัญญาเรื่องนู้นเรื่องนี้บางทีมันจะเลื่อนนะเพราะฉะนั้นก็เผื่อเวลาเอาไว้หรือวางแผนเอาไว้ให้ดีหน่อยเนาะครบจ้ะ ครบไหม <laughs> มาต่อนะมีมีลุ้นโชคด้วยนะตัวเองสองสามงวดเนี้ยนะคะคุณที่เกิดพศสองห้าหนึ่งแปดอายุสี่สิบเก้าย่างห้าสิบ นะคะประตูใจเปิดประตูงานเปิด นะคะงานเก่าเพื่อนเก่าคนเก่าลูกค้าเก่าวนกลับมากระเช้าของขวัญของฝากทำให้ชื่นอกขึ้นชื่นใจหรือคุณกำลังคิดจะทำทานทำบุญโปรยเงินโปรยเหรียญอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยดีนะตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยค้าขายก็ลุย นะคะประตูเงินปิดโอ้ยเปิดอยู่นะคะนะเปิดแบบแง้มๆนะในดวงมันก็บอกว่ามีมาก็จ่ายไปค่าปรับใบสั่งค่าซ่อมสุขภาพอะไรที่จำเป็นต้องจ่ายก็จ่ายไปแต่ช่วงกลางสัปดาห์ช่วงวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกอาจจะอึดอัดใจเพราะว่าคนคนหนึ่งนะคะแต่บางคนก็อาจจะไปหาหมอนะโดนใบสั่งโดนตำรวจเรียกก็ว่ากันไปประตูรักก็เปิดกว้างจ้ะดีดีถ้าคนมีคู่อยู่แล้วถือว่าความรักค่อนข้างจะโอเคนะในช่วงสัปดาห์นี้อาจจะมีหงุดหงิดงอแงกันบ้าง เออถือว่ารักดี คนโสดเนี่ยก็ลุ้นในเรื่องของความรักด้วยเหมือนกันใครที่เป็นคู่อยู่กันมานานรักกันมานานก็ดูแลใส่ใจเรื่องสุขภาพเรื่องคนในครอบครัวมันอาจจะมีปัญหาบ้างก็ประคองกันไปเนาะมีโอกาสปรับตำแหน่งในเรื่องของงานด้วยหรือถ้าใครมีปัญหาเครียดเรื่องงานจะมีคนช่วยถ้าไปสมัครงานมีโอกาสที่จะได้งานดีหรือเงินดีเพิ่มมากกว่าเดิมแต่ก็ต้องอย่าเพิ่งออกจากงานแล้วไปสมัครนะเอาเป็นว่าสัปดาห์นี้ดี นะคะยกเว้นรักผิดระเบียบรักแทรกรักซ้อนมันก็ดีเป็นจังหวะจังหวะนี่แหละแต่ในนี้มันก็บอกว่าไม่ว่าจะเป็นรักแทรกรักซ้อนรักแบบไหนสัปดาห์นี้มันเหมือนรักดี <laughs> นะคะโอเคตามนั้นนะคะมาต่อจ้ะ โชคก็พอลุ้นเหมือนกัน แต่ก็อย่าเล่นเยอะนะคะ นะ คุณที่เกิดพศสองห้าศูนย์หก อายุ หกสิบเอ็ด ย่าง หกสิบสอง กระต่ายกระโดดอยู่ในป่านะคะ ประตูงานเปิดประตูใจเปิด นะ ใจดีใจพระใจน่ารักนะ นะคะ หลายๆคนก็จะไปร่วมงานมงคล อยู่ที่บ้านก็มีความสุขได้ด้วยเหมือนกัน แฮปปี้ ถ้าได้ทำงานที่ชอบ งานที่ใช่ มันก็หมายถึงมีความสุข บางคนได้เลี้ยงหลาน ได้ดูแลหลาน เลี้ยงปลา ปลูกต้นไม้ ช่วงวัยเกษียณแล้วเนาะ มันก็เป็นความสุขดีของคุณ หรือบางคนก็ได้เจองานที่รักที่ชอบ เจอคนร่วมงานที่ดี ต้นสัปดาห์ดี ประตูเงินก็เปิด เงินพิเศษนอกเหนือจากที่เคยได้ อ่ะ จะได้เงินจากอะไรอ่ะ เงินจากคำพูด การเจรจาการค้าขาย หรือเงินจากการทำออนไลน์ หรือคำพูดน่ะ ทำให้ได้เงินน่ะ ดีนะคะ เนาะ แต่ประตูรักไม่ค่อยดี เวลาไพ่ดีมาทั้งหมดเนี่ย สองใบแรกบางทีมันอาจจะโดนบั่นทอนลงมาหน่อย คุณต้องมีสติ ในนี้บอกเอาไว้แบบนี้ คุณจะรู้สึกไม่สบายใจเกี่ยวกับคนในครอบครัวหรือคนที่คุณรัก หรือคุณอาจจะจิตตกนะคะ หรือรู้สึกไม่แฮปปี้เรื่องคำพูดของคนบางคน เรื่องงานบางอย่างที่บางทีมันไม่เป็นอย่างที่คุณคิดหรือเขาพูดทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ไม่ค่อยเออ เออใช่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ต้องระวังนิดนึง บางคนป่วยไม่สบายเฉยๆ ช่วงนี้อากาศไม่ค่อยดีอะเนาะ ถ้าไปเล่นน้ำแช่น้ำ เออผมไม่แห้งก็ต้องระวังนะจ๊ะ เนาะ ลูกเต้าบริวารอาจจะทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยสบายใจหรือได้ข่าวอะไรบางอย่างที่ทำให้เครียด สู้ๆจ้ะ ระวังถูกหลอกแล้วกัน อะไรก็ตามช่วงนี้ บางทีอาจจะถูกหลอกจากคนที่เรารักก็ได้ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ต้องรู้จักรักตัวเองให้มากนะจ๊ะ อ่ะ ครบประตูงานเปิด หนึ่ง สอง สาม จริงๆมันเปิดกว้างสองบาน แล้วก็แง้มๆกลางๆหนึ่งบาน แล้วก็ปิดอีกหนึ่งบาน แต่มันเป็นอะไรที่ไม่ได้เสียหายมาก เพราะฉะนั้นพี่หวานก็ยังให้ดีกรีงานคุณดีถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องเงินเป็นไพ่บุคคลตกตำแหน่งเงินสองใบ มันหมายถึงความเรื่อไหลหรือเรื่องเงินเรื่องทองที่ต้องเสียไปเพราะคนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ย อีกสองบานเปิดกว้างและดี เพราะฉะนั้นก็ยังมองว่าดวงเรื่องเงินยังเปิดถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออยู่ที่การบริหารจัดการ เรื่องความรักมีไพ่เสียใบเดียวนอกนั้นดี ดี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ระวังรักผิดระเบียบ ระวังถูกหลอก ระวังหลงรักผิดคน หรือบางทีบริวารลูกเต้าคนในครอบครัวของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะทำให้เราทุกข์ใจก็ได้ สู้ๆจ้ะ เออ ไพ่ดีมีเยอะอย่าไปคิดมากนะคะ สี อุ๊ยตายละ ถ้าใครมีคู่นะ คุณปีเถาะเนี่ย รักษาคู่ของคุณเอาไว้ นะคะ มันหมายถึงคู่ที่ส่งเสริมกันมานี่แหละ ยกเว้นถ้ารักผิดคนหรือเป็นรักผิดระเบียบอะนะ มันก็จะทุกข์ใจ เพราะอีกสองใบมันหมายถึงว่ารักที่ผิดระเบียบมันก็กระชุ่มกระชวยได้เป็นพักๆนั่นแหละ ปัญหามันจะเยอะมากกว่านะคะ เนาะ สู้ๆ โทนสีก็เป็นโทนหนุ่มๆ หนุ่มๆก็ใส่ชมพูแดงได้ สาวๆก็ใส่เขียวเหลืองได้ด้วยเหมือนกัน อ่ะ เขียวเหลืองนะคะ การทำบุญเสริมดวงสัปดาห์นี้ อย่าหลอกใคร เอ่อ อย่าทำดีเพื่อหวังเอาหน้า และระวังถูกหลอก ต้องหนักแน่น อย่าใจดีจนเกินไป เพราะบางคนเนี่ยก็ใจดีจนเกินไปด้วยเหมือนกันนะคะ สัปดาห์นี้เรื่องเงินเรื่องทอง เรื่องโชค โชคไม่เด่นนะจริงๆอะ โชคมาจากคำพูดคำจา เออ นะคะ สื่อไม่มานะ หนึ่งแปดหกจ้ะ แถมอีกอันหนึ่ง หนึ่งแปดหกหนึ่ง อย่าเล่นเยอะนะ